เราก็จะเอาชนะสิ่งที่เรายังไม่เคยชนะมาก่อน นั่นก็คือ black dragon หรือมังกรดำนั่นเองนะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไอ้นี่มังกรซินกันนะ แต่เรามันยังไม่เก่งพอไง อัพ เราก็จะอัพป้อมปราสาทอีกสักนิดหนึ่ง ตอนเราก็จะอัพป้อม ปะอัพไปปุ๊บ ไปปราบมังกรกัน black dragon โอกาส drop ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะโล่ห้าร้อย ส่วนตัวอื่น อันนี้ก็คือเคยชนะมาแล้ว โล่ห้าร้อยนะ battle เลย เป็นแม็กซ์แบบใหม่ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยขยันกระโดดเนาะ ดูกันว่าเราจะได้ภายในกี่ครั้งนะ ครั้งที่หนึ่งยังไม่ผ่าน ครั้งที่สอง ทีนี้ต้องวางแผนแล้ว ไม่ได้วางแผนหรอก คิดไปเรื่อย ต้องตัดกำลังลูกน้องมันก่อน คือมันจะติดอยู่ปัญหาหนึ่งนี่แหละ skill cooldown นานนาน มาชนะไหม มาดูกัน รอบที่สอง ยังไม่ชนะเช่นเคย ต่อไป ออกไปให้หมด ไอ้พวกนี้ปล่อยไปให้หมด เฮ้ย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  แพ้รอบที่สาม skill ยังไม่ใช้เยอะมาก เราห้ามใช้ skill เยอะไป เดี๋ยวมันจะมาบ่อย ขึ้นเรื่อยๆ อย่าประมาทกับเกม อย่าประมาทกับเกม ไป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  โห เฮ้ย โอ้ แพ้อีก รอบที่สี่ มารอบที่ห้า การ battle ต้องโจมตีลูกน้องมันก่อน บึ้มไป โหสี่ร้อยเลยเหรอ โหอะไรวะเนี่ย มังกร ทำไมเอ็งถึกจังมังกร ปล่อยเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ ไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้ ขอเธอ ขอเธอมังกร ชนะ เออ ขอร้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมังกรตายแล้วมังกรตายแล้วเหลือแค่พวกลูกน้อง เงินเท่าไหร่ ห้าหมื่นเนาะ อ๋อชนะแล้วโอ้โหเกลือจริงๆเกลือมากของ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าเราจะวางแผนสร้างอะไรกันบ้างอย่างแรกเราจะสร้างเป็น Stone Cutter อันเนี้ย รวมเดี๋ยวเราจะรวมด้วยนะว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่อันนี้สามสิบนะ ส่วนนี้จะเป็นปืนกลนะอีกสามสิบเป็นหกสิบ อันนี้เป็น snowball เป็นเก้าสิบ ส่วนอันนี้เป็น โอสาม เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเราจะซื้ออัน บวกโกห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่น่าดีกว่า อันนี้โจมตีห้าสิบ นี้โจมตีหกหกเลยเหรอ เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย เวลาปีด เออเพิ่งสัง เออนี่จริงๆเราลืมบอกไว้นะว่าพวกนี้มันจะเป็นหนังสติ๊กกันแล้ว โอ้โหเกมแหลกแล้ว โอเค level up เอ้ยอันนี้จะเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เพชรกันแล้ว อ่าชนะ ยี่สิบเก้าเพชร อ๋ออันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ใส่เงินใส่เพชร โอเค ถ้าซื้ออันนี้ได้ จะเลือกอัพ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ต้องเลือกอัพเลย อันนี้ก็ได้อยู่นะแต่ เห็นคนอื่นเขาใช้แต่อันพวกนี้กัน แปดสิบสาม แปดสิบสอง มันก็เหมือนกันนี่หว่า โอเค อีกอันเดียว Snowball แกรอไว้ได้เลย Snowball การส่ง skill อย่างรวดเร็ว โอเคแหละขอบอสบ้างเถอะอยากได้ ไอ้แผน ที่มันเป็นกระดาษรูปนักขุดเหมืองอะ ที่อยากได้เพราะอยากไปสร้างไอ้เครื่องน้ำแข็งอะ ที่มันจะเป็นแบบเครื่องน้ำแข็งที่แบบอย่างเงี้ยเวลากดปุ๊บก็จะมีน้ำแข็งเหมือนไอ้ตัวนักเวทน้ำแข็งตัวเนี้ยทั่วแมปเลย สามสิบแล้ว มา snowball อ่า นี่ได้อยู่ snowball ได้อยู่ เฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ไม่งั้นมันไม่ได้ leader ไป อืมไม่ไม่ไม่กลับไปไว้ที่เดิมนั่นแหละ เออจะเรื่องมากเลยวะเรา มา อาเชอร์กับ snowball ดูทรงแล้ว ไม่รอด ไหนดูสิ สี่พันหรอ แลกคืนได้ไหมเนี่ย ไอ้ snowball นี่แลกคืนได้ไหมเนี่ย ไม่อยากใช้แล้ว ไม่ค่อยได้ทำ damage อะไรเลยอะ กลับไปซื้อ skill ที่หนึ่ง ไม่น่าซื้อเลย ลุงนี้ซื้อเป็นปืนกลมาดีกว่า ปืนกลอันเนี้ย หมดแล้ว เออ มีสามอันงั้นเหรอ cooldown แล้วกัน ฮะ เอาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ รู้ว่ากดอย่างนี้วะ เออ ไอ้พวกแม่มดนี่ cooldown กันเท่าไหร่เนี่ย ป้อมตัวเองเพิ่งสังเกตมันอัพตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ต่ออีกสักหน่อย หกร้อยสิบ โอเค เฮ้ย ลืม ลืมใส่ไอ้นี่อีกแล้ว ปืนระเบิด snowball ก็ยิงไปเลยปะ เราไม่ต้องสนกับ snowball แล้ว มันไม่มีประโยชน์เลยมั้งเนี่ย แต่มันก็ช่วยอยู่นะ แต่ก็น้อยกว่าปืนกลเยอะเลย เฮ้ยอย่ามา อย่ามา อย่ามากันดิ อย่ามากันดิ อย่ามากัน อย่ามากันคนยิ่งไม่นี่อยู่ เออ ตีมันเข้าไป พวกโกเลมทั้งหลาย Victory โอ้ เงิน ไปหมดแล้ว อยากลองอะไรแปลกใหม่ เออ บาย ไปแล้วนะ คลิปหน้า โลกนรก เจอกันใหม่ กับโลกนรก